วิชาแบบธรรมเนียมทหาร ข้อที่ 1 การสั่งการและประชาสัมพันธ์กระทำได้กี่วิธี อะไรบ้าง ตอบ กระทำได้ 3 วิธีคือ 1. กระทำด้วยหนังสือ 2. กระทำด้วยวาจา และ 3. กระทำด้วยเครื่องสื่อสาร ข้อที่ 2 หนังสือสั่งการมีกี่ชนิด ได้แก่อะไรบ้าง ตอบ มี 3 ชนิด ได้แก่ ข้อบังคับ ระเบียบ และคำสั่ง ข้อที่ 3 หนังสือประชาสัมพันธ์มีกี่ชนิด อะไรบ้าง ตอบ มี 3 ชนิด ได้แก่ ประกาศ แถลงการณ์ และข่าว ข้อที่ 4 คำสั่งมีกี่ประเภท ได้แก่อะไรบ้าง ตอบ มี 2 ประเภท ได้แก่ คำสั่งทั่วไป และคำสั่งเฉพาะ ข้อที่ 5 จากข้อบังคับกระทรวงกลาโหมว่าด้วยการสั่งการและประชาสัมพันธ์ พุทธศักราช 2527 ในกรณีที่ข้อความสั่งการนั้นขัดกัน ผู้มีหน้าที่ปฏิบัติต้องทำอย่างไร ตอบ ผู้มีหน้าที่จะต้องปฏิบัติถือการสั่งการของผู้บังคับบัญชาชั้นสูงกว่า แต่ถ้าเป็นการสั่งการของผู้บังคับบัญชาชั้นเดียวกัน ให้ปฏิบัติตามการสั่งการครั้งหลังสุด ข้อที่ 6 การมอบอำนาจบังคับบัญชาอาจกระทำได้กี่วิธีคืออะไรบ้าง ตอบ กระทำได้ 3 วิธีคือ 1. กระทำด้วยหนังสือ 2. กระทำด้วยวาจา และ 3. กระทำด้วยเครื่องสื่อสาร ข้อที่ 7 ผู้มีอำนาจบรรลุบุคคลเข้ารับราชการและสั่งปลดข้าราชการกลาโหมออกจากราชการในตำแหน่งต่ำกว่าสัญญาบัตรคือใคร ตอบ ผู้บัญชาการกองพล ผู้บังคับการเรือ ผู้บัญชาการกองพลบินหรือเทียบเท่าขึ้นไปเป็นผู้สั่ง 8. คำย่อเหล่าทหารบกของเหล่าทหารม้า และเหล่าทหารปืนใหญ่เขียนอย่างไร ตอบ ทหารม้าเขียนว่า ม. จุด หรือทหารปืนใหญ่เขียนว่า ป. จุด ข้อที่ 9 คำย่อของจังหวัดสมุทรสงคราม และจังหวัดสมุทรสาครเขียนอย่างไร ตอบ สมุทรสงครามเขียนว่า สจุด สจุด หรือสมุทรสาครเขียนว่า สเสือจุด คอควายจุด ข้อที่ 10 คำย่อของจอมพลเขียนอย่างไร ตอบ ไม่มีคำย่อ ข้อที่ 11 พันเอก พิเศษเป็นยศหรืออัตราเงินเดือน ตอบ อัตราเงินเดือน ข้อที่ 12 คำย่อของสำนักงานผู้บัญชาการทหารบกคืออะไร ตอบ สอเสืององู จุด ผอผึ้งบอใบไม้ จุด ทอทหารบอใบไม้ จุด ข้อที่ 13 ผู้ที่ดำรงตำแหน่งทางวิชาการ มีบรรดาศักดิ์หรือฐานันดรศักดิ์และคำนำหน้าสตรีที่ได้รับพระราชทานเครื่องราชอิสริยาภรณ์ที่มีสิทธิใช้คำนำหน้าตามกฎหมาย ต้องเขียนเรียงลำดับข้อความก่อนหลังอย่างไร ตอบ 1. ตำแหน่งทางวิชาการ 2. ยศทหาร 3. บรรดาศักดิ์หรือฐานันดร และ 4. คำนำหน้านามสตรี ข้อที่ 14 ข่าวของทางราชการหมายความว่า ตอบ ข่าวหรือข้อเท็จจริงในทางราชการ หรือเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับทางราชการของส่วนราชการ หรือรัฐวิสาหกิจ และของเจ้าหน้าที่ของส่วนราชการหรือรัฐวิสาหกิจนั้นๆ ข้อที่ 15 ระเบียบกองทัพบกว่าด้วยการให้ข่าวราชการ พุทธศักราช 2522 ข่าวสำคัญ หมายถึงข่าวที่มีลักษณะอย่างไร ตอบ มี 3 ลักษณะคือ 1. ข่าวที่อาจยังความเสียหายให้แก่ราชการ 2. ข่าวผลสำเร็จที่สำคัญของทางราชการ และ 3. ข่าวที่อาจส่งผลกระทบกระเทือนต่อส่วนราชการอื่น ข้อที่ 16 ข้าราชการสังกัดกองทัพบกในปีหนึ่งจะลาป่วยได้ไม่เกินกี่วัน ตอบ 90 วัน ข้อที่ 17 การลาคลอดบุตรสามารถจะลาในวันที่คลอด ก่อนหรือหลังวันที่คลอดก็ได้ แต่เมื่อรวมวันลาแล้วต้องไม่เกินกี่วัน ตอบ 90 วัน ข้อที่ 18 ข้าราชการทหารมีสิทธิ์ลาพักผ่อนประจำปีในปีหนึ่งได้กี่วันทำการ ตอบ 10 วันทำการ โดยไม่ถือเป็นวันลา ข้อที่ 19 การจัดทำบัญชีลงเวลาปฏิบัติราชการของข้าราชการทหารในสังกัดกองทัพบก กำหนดให้หน่วยต้นสังกัดในระดับใดเป็นหน่วยจัดทำ ตอบ หน่วยระดับกองพล หรือเทียบเท่าขึ้นไป ข้อที่ 20 การเจ็บป่วยเนื่องจากไปราชการในที่กันดารหรือในท้องที่ซึ่งมีโรคภัยชุกชุม หรือประสบภัยอันตรายเนื่องจากปฏิบัติราชการ ในกรณีที่ลาป่วยไปแล้ว 90 วัน แล้วอาการยังไม่ดีขึ้น สามารถขอลาป่วยเพื่อรักษาตัวต่อไปได้อีกกี่วัน ตอบ 90 วัน รวมเป็น 180 วัน ข้อที่ 21 การเจ็บป่วยเนื่องจากต้องกระทำหน้าที่ในการรบ การสงคราม การปราบปราม การจลาจล หน้าที่ตามกฎอัยการศึก หรือตามประกาศสถานการณ์ฉุกเฉิน หรือปฏิบัติราชการสนามในพื้นที่ตามแนวชายแดน จะลาป่วยเพื่อรักษาตัวได้กี่วัน ตอบ 365 วัน ข้อที่ 22 ผู้บังคับบัญชาชั้นผู้บังคับการกรม อนุญาตลาป่วยได้คราวหนึ่งได้ไม่เกินกี่วัน ตอบ 45 วัน ข้อที่ 23 ผู้บังคับบัญชาชั้นผู้บังคับการกรม อนุญาตลากิจได้คราวหนึ่งได้ไม่เกินกี่วัน ตอบ 30 วันทำการ ข้อที่ 24 ข้าราชการทหารสังกัดกองทัพบก ผู้ใดลาป่วยครบ 30 วันแล้ว ถ้าลาป่วยอีก หากผู้บังคับบัญชาสงสัยในการป่วยนั้น ให้ตั้งนายแพทย์กี่นายตรวจอาการของผู้ลาป่วย ตอบ ไม่น้อยกว่า 3 นาย ข้อที่ 25 ข้าราชการทหารสังกัดกองทัพบก ที่ประสงค์จะติดตามคู่สมรส ซึ่งไปปฏิบัติหน้าที่ราชการในต่างประเทศ อนุญาตให้ลาได้ไม่เกินกี่ปี และในกรณีจำเป็นขออนุญาตลาต่อไปได้อีกกี่ปี ตอบ ไม่เกิน 2 ปี และสามารถลาต่อได้อีกไม่เกิน 2 ปี ข้อที่ 26 การรายงานด่วนตามข้อบังคับทหาร จะรายงานเมื่อมีเหตุการณ์ที่สำคัญในลักษณะใดบ้าง ตอบ 1. เรื่องที่เกี่ยวข้องด้วยความประพฤติของทหาร ซึ่งเป็นไปในทางเสื่อมเสียเกียรติยศและชื่อเสียงของทหารอย่างร้ายแรง หรือต้องหาในคดีอาญาเป็นเหตุอุกฉกรรจ์ 2. เรื่องทหารเป็นอันตรายถึงแก่ความตายหรือบาดเจ็บสาหัส เนื่องจากทำลายชีพของตนเอง 3. เมื่อเกิดโรคภัย อัคคีภัย อุทกภัย เรืออับปาง หรือวาตภัยในบริเวณสถานที่ของทหาร หรือเรือจนเป็นอันตรายแก่ชีวิต มนุษย์ สัตว์ หรือทรัพย์ของหลวง 4. เหตุซึ่งเกิดขึ้นจากการทะเลาะวิวาทจนถึงใช้อาวุธตีรันฟันแทงกันในหมู่ทหารด้วยกันเอง หรือกับพวกอื่นจนถึงตาย 5. เมื่อมีโรคระบาดเกิดขึ้นแก่คนหรือสัตว์ ใกล้บริเวณโรงทหาร 6. เมื่อเกิดอุบัติอันตรายต่างๆขึ้นแก่ทหาร เช่น มีผู้ต้องอันตรายด้วยอาวุธหรือกระสุนปืน หรือตกจากที่สูง หรือตกม้า หรือเรือล่ม เป็นต้นจนถึงแก่ความตาย 7. เหตุที่จะทำให้เกิดความเสียหายแก่ประเทศชาติอย่างร้ายแรง 8. เหตุที่จะมีผู้ก่อความไม่สงบ เกิดขึ้นในกรมกองทหาร เช่น มีผู้ชักชวนให้เปลี่ยนการปกครอง มีบุคคลคิดจะทำร้ายผู้บังคับบัญชา เหล่านี้เป็นต้น ข้อที่ 27 ทหารกองประจำการว่าด้วยการรับราชการทหาร มีสิทธิลากิจได้กี่วัน ตอบ ทหารกองประจำการว่าด้วยการรับราชการทหาร มีสิทธิลากิจได้ไม่เกิน 23 วันทำการ ข้อที่ 28 ระเบียบกองทัพบกว่าด้วยการอนุมัติให้ข้าราชการ ลาไปศึกษานอกเวลาราชการ และใช้เวลาราชการบางส่วน พุทธศักราช 2549 คำว่า ใช้เวลาราชการบางส่วนไปศึกษา หมายความว่าอย่างไร ตอบ ใช้เวลาราชการบางส่วน หมายความว่า ใช้เวลาราชการในการศึกษาไม่เกินกึ่งหนึ่งของเวลาราชการแต่ละวัน ทั้งนี้หมายรวมถึงเวลาที่ต้องใช้ในการเดินทางเพื่อไปเข้ารับการศึกษาด้วย ข้อที่ 29 ข้อบังคับกระทรวงกลาโหมว่าด้วยการกำหนดเวลาทำงานและวันหยุดราชการสำหรับภาคใต้ 4 จังหวัดคือ ปัตตานี ยะลา นราธิวาส และสตูล ซึ่งวันหยุดราชการประจำสัปดาห์ให้เพิ่มวันหยุดราชการอีก 2 วัน คือวันอะไร ตอบ วันตรุษอีดิลฟิตรี วงเล็บ วันรายอปอซอ 1 วัน 2. วันตรุษอีดิลอัฎฮา วงเล็บ วันรอยอฮัจญี 1 วัน ข้อที่ 30 การรายงานด่วนต้องมีข้อความที่รายงานให้ชัดเจน เข้าใจง่าย แต่โดยย่อตามเรื่องที่เกิดขึ้นควรมีข้อความอะไรบ้าง ตอบ 1. วันเดือนปี เวลา และสถานที่เกิดเหตุ 2. เรื่องที่เกิดขึ้น บอกยศ ชื่อผู้ที่เกี่ยวข้องให้ชัดเจน 3. เมื่อเกิดเหตุแล้วได้สั่งการและจัดการไปแล้วอย่างไรบ้าง 4. ความเห็นของผู้รายงาน ว่าควรจะได้จัดการในเรื่องนี้อย่างใดต่อไป ข้อที่ 31 คำว่า ยุทธภัณฑ์ หมายความว่าอย่างไร ตอบ อาวุธ และเครื่องอุปกรณ์ของอาวุธนั้น รวมทั้งวัตถุเคมี หรือเครื่องมือที่ใช้ในสงครามไม่ว่าเพื่อประโยชน์ในการต่อสู้หรือป้องกัน ข้อที่ 32 การประเมินค่าการปฏิบัติงานข้าราชการและลูกจ้างประจำปี ตามระเบียบกองทัพบกว่าด้วยการประเมินค่าการปฏิบัติงานกำลังพลของกองทัพบก พุทธศักราช 2556 มีความมุ่งหมายหรือกระทำเพื่ออะไร ตอบ 1. เป็นข้อพิจารณาในการบริหารงานกำลังพล 2. เป็นข้อมูลในการพิจารณาบำเหน็จ ค่าจ้าง ค่าตอบแทน ประจำปี 3. เป็นข้อมูลในการพัฒนาบุคลากร 4. ประเมินความเหมาะสมในการปฏิบัติงานของกำลังพลในตำแหน่งต่างๆ 5. ให้ผู้บังคับบัญชาได้รับทราบถึงคุณค่าของกำลังพลในบังคับบัญชาของตนเอง 6. ประเมินค่าการปฏิบัติงานกำลังพลตามห้วงระยะเวลา ข้อที่ 33 วงรอบการประเมินค่าการปฏิบัติงานกำลังพลกองทัพบก ตามระเบียบกองทัพบกว่าด้วยการประเมินค่าการปฏิบัติงานกำลังพลของกองทัพบก พุทธศักราช 2556 กระทำปีละกี่ครั้ง ห้วงใดบ้าง ตอบ ปีละ2ครั้ง ได้แก่ ครั้งที่ 1 ตั้งแต่วันที่ 1 ตุลาคม ถึงวันที่ 31 มีนาคมของปีถัดไป ครั้งที่ 2 ตั้งแต่วันที่ 1 เมษายน ถึงวันที่ 30 กันยายนของปีเดียวกัน ข้อที่ 34 เครื่องแบบนายทหารสัญญาบัตร วงเล็บทหารบกชาย มีกี่ชนิด อะไรบ้าง ตอบ มี 11 ชนิดคือ 1. เครื่องแบบปกติขาว 2. เครื่องแบบปกติกากีแกมเขียวคอแบะ 3. เครื่องแบบปกติกากีแกมเขียวคอพับ 4. เครื่องแบบปกติกากีนวลแกมเขียวคอพับ 5. เครื่องแบบฝึก 6. เครื่องแบบสนาม 7. เครื่องแบบครึ่งยศ 8. เครื่องแบบเต็มยศ 9. เครื่องแบบสโมสรคอปิด 10. เครื่องแบบสโมสร อกแข็ง 11. เครื่องแบบสโมสรอกอ่อน ข้อที่ 35 รูปปืนเล็กไขว้ประกอบกับตับกระสุน คือเครื่องหมายเหล่าใด ตอบ ทหารราบ ข้อที่ 36 เครื่องแบบทหารบกหญิงมีกี่ชนิด อะไรบ้าง ตอบ มี 13 ชนิด 1. เครื่องแบบปกติขาว 2. เครื่องแบบปกติกากีแกมเขียวคอแบะ 3. เครื่องแบบปกติกากีแกมเขียวคอปก 4. เครื่องแบบปกติขาวคอปก 5. เครื่องแบบปกติกากีนวลแกมเขียวคอปก 6. เครื่องแบบปกติกากีนวลแกมเขียวคอพับ 7. เครื่องแบบปกติขาวคอพับ 8. เครื่องแบบฝึก 9. เครื่องแบบสนาม 10. เครื่องแบบครึ่งยศ 11. เครื่องแบบเต็มยศ 12. เครื่องแบบสโมสร 13. เครื่องแบบสโมสรอกอ่อน ข้อที่ 37 ผ้าพันแขนทุก สีดำ มีขนาดกว้าง 7 เซนติเมตร และ 10 เซนติเมตร ให้พันรอบแขนใด ตอบ พันรอบแขนเสื้อข้างซ้าย เหนือศอกพองาม ข้อที่ 38 ข้าราชการสัญญาบัตรผู้ใดย้ายตำแหน่ง ให้ผู้นั้นรายงานต่อผู้บังคับบัญชาอย่างไร ตอบ ผู้บังคับบัญชาเดิมซึ่งขาดจากการบังคับบัญชาทุกตำแหน่งตามลำดับตั้งแต่ชั้นต่ำขึ้นไป และรายงานต่อผู้บังคับบัญชาใหม่ทุกตำแหน่ง ตามลำดับชั้นตั้งแต่ชั้นสูงลงมาจนถึงผู้บังคับบัญชาโดยตรงของตน ข้อที่ 39 เมื่อได้มีคำสั่งทหารให้ย้ายตำแหน่ง จะต้องรายงานตัวต่อผู้บังคับบัญชาเดิมภายในระยะเวลาเท่าใด ตอบ 24 ชั่วโมง นับตั้งแต่เวลาที่ได้ทราบคำสั่งนั้น ข้อที่ 40 การรายงานด่วนเหตุการณ์ใด ซึ่งถือว่าเป็นความสำคัญยิ่งที่จะต้องรายงาน ตรงต่อรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม ตอบ 1. เหตุที่จะทำให้เกิดความเสียหายแก่ประเทศชาติอย่างร้ายแรง 2. เหตุที่จะมีผู้ก่อความไม่สงบเกิดขึ้นในกรมกองทหารเช่น มีผู้มาชักชวนให้เปลี่ยนการปกครอง มีบุคคลคิดจะทำลายผู้บังคับบัญชาเป็นต้น ข้อที่ 41 หัวข้อในการรายงานด่วน แม้จะเป็นอย่างย่อที่สุด ก็ให้ระบุให้ครบ คือ องค์ 5 เสมอ อะไรบ้าง ตอบ เมื่อใด ใคร ทำไม ที่ไหน อย่างไร ข้อที่ 42 เมื่อมีเหตุฉุกเฉินในเขตกรุงเทพมหานคร หากไม่สามารถไปรายงานตัวที่หน่วยต้นสังกัดได้ ให้ไปรายงานตัวที่ใด ตอบ หน่วยทหาร หรือหน่วยราชการกองทัพบกที่อยู่ใกล้ หรือศูนย์ปฏิบัติการกองทัพบก หรือกองบัญชาการกองทัพบกส่วนหน้า ข้อที่ 43 การเสนอรายงานการลงทัณฑ์นายทหารสัญญาบัตรต้องเสนอจนถึงผู้ใด ตอบ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม ข้อที่ 44 การสำรวจยุทธภัณฑ์ประจำคลังกำหนดให้กองทัพบกต้องทำการสำรวจภายในระยะเวลาเท่าใด ตอบ อย่างน้อยปีละครั้ง ข้อที่ 45 ยุทธภัณฑ์ซึ่งกองทัพบกพิจารณาเห็นว่าเป็นยุทธภัณฑ์ที่สำคัญ หากเกิดการสูญหายให้รายงานถึงผู้ใดภายในระยะเวลาเท่าใด ตอบ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม ทราบภายใน 24 ชั่วโมง ข้อที่ 46 วัตถุระเบิดจำนวนตั้งแต่กี่ปอนด์ขึ้นไป ให้ถือว่าเป็นยุทธภัณฑ์สำหรับสายสรรพาวุธ ได้แก่ ตอบ 100 ปอนด์ ข้อที่ 47 ยุทธภัณฑ์สำคัญสายขนส่ง ได้แก่ยุทธภัณฑ์ชนิดใด ตอบ เครื่องบินทหารบก รวมทั้งเฮลิคอปเตอร์ ข้อที่ 48 เมื่อมีคำสั่งย้ายข้าราชการที่มีตำแหน่งตั้งแต่ผู้บังคับกองพัน ผู้บังคับการกรม หรือเทียบเท่า ต้องดำเนินการรับส่งหน้าที่ให้เสร็จสิ้นภายในกี่วัน ตอบ 5 วัน ข้อที่ 49 ผู้ใดแต่งกายเครื่องแบบทหาร โดยไม่มีสิทธิ์จะต้องระวังโทษจำคุกเป็นระยะเวลาเท่าใด ตอบ ตั้งแต่ 3 เดือนถึง 5 ปี ข้อที่ 50 อินทนูเครื่องหมายยศมีกี่แบบอะไรบ้าง ตอบ 2 แบบ คือ 1. อินทนูอ่อน 2. อินทนูแข็ง ข้อที่ 51 เครื่องหมายเหล่าทหารสื่อสารมีลักษณะอย่างไร ตอบ รูปสายฟ้าแลบไขว้ประกอบกับจักร ข้อที่ 52 เครื่องหมายสังกัดกองพันป้องกันฐานบินคืออะไร ตอบ ปอปาถอฐานบอใบไม้ ข้อที่ 53 นายทหารชั้นสัญญาบัตรใช้ถุงมือขาวหรือสีนวลในกรณีใด ตอบ 1. ในโอกาสที่กำหนดให้คาดกระบี่ 2. ในโอกาสที่กำหนดให้ประดับเครื่องราชอิสริยาภรณ์ ข้อที่ 54 ผ้าพันแขนไว้ทุกข์งดใช้ในกรณีใด ตอบ 1. เมื่อสวมเครื่องแบบที่ใช้เสื้อคอพับ หรือเครื่องแบบสโมสร 2. เมื่ออยู่ในแถวหรือเป็นผู้ควบคุมแถว เว้นแต่จะมีหมายกำหนดการหรือคำสั่งของกระทรวงกลาโหมไว้ให้ไว้ทุกข์ ข้อที่ 55 งานพระราชทานเพลิงศพพลเรือนที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเสด็จข้าราชการทหารมีหน้าที่ถวายอารักขาและราชองครักษ์ต้องคาดกระบี่ด้วยหรือไม่ ตอบ ต้องคาดกระบี่ ข้อที่ 56 การแสดงความเคารพในงานพิธีศพทหาร เมื่อเป่าแตรนอนทหารที่ร่วมพิธี ต้องทำวันทยาหัตถ์หรือไม่ ตอบ ให้ยืนไว้อาลัยไม่ต้องทำวันทยาหัตถ์ ข้อที่ 57 เครื่องหมายแสดงความสามารถพิเศษ หรือเครื่องหมายเชิดชูเกียรติของทางราชการทหารต่างประเทศ ซึ่งมีระเบียบให้ประดับกับเครื่องแบบทหารของประเทศนั้นได้ จะประดับเครื่องหมายนั้นกับเครื่องแบบทหารได้ต่อเมื่อได้รับการอนุมัติจากผู้ใด ตอบ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม ข้อที่ 58 ข้าราชการกลาโหมประจำการ นักเรียนทหาร ทหารกองประจำการ และคนงานหรือลูกจ้างในสังกัดกระทรวงกลาโหม ต้องติดป้ายชื่อ ยกเว้นนายทหารชั้นใด ตอบ นายทหารชั้นนายพลโทขึ้นไป ข้อที่ 59 การประดับเครื่องหมายราชองครักษ์กับเสื้อกันหนาวสามารถประดับได้หรือไม่ ตอบ ไม่ได้ ข้อที่ 60 พลทหารและนายทหารประทวนนอกประจำการ แต่งเครื่องแบบทหารได้เฉพาะในโอกาสใด ตอบ ถูกเรียกระดมพล และถูกเรียกเข้ารับราชการ ข้อที่ 61 ในงานพิธีของทางราชการที่กำหนดให้แต่งเครื่องแบบปกติ แต่ไม่ได้กำหนดให้แต่งเครื่องแบบปกติชนิดใด ให้ข้าราชการทหารแต่งเครื่องแบบปกติชนิดใด ตอบ เครื่องแบบปกติขาว ข้อที่ 62 ในโอกาสที่สามารถแต่งเครื่องแบบได้ทั้งชุดปกติขาว และชุดปกติกากีแกมเขียวคอแบะ ให้แต่งเครื่องแบบปกติชนิดใด ตอบ เครื่องแบบปกติกากีแกมเขียวคอแบะ ข้อที่ 63 การจัดกองทหารเกียรติยศสำหรับศพนายทหารชั้นนายร้อยให้จัดกำลังอย่างไร ตอบ กึ่งกองร้อย ถือปืนเล็ก ล้วนมีแตรเดี่ยว ข้อที่ 64 กำลังพลของทหารกองเกียรติยศ 1 กองร้อยโดยปกติให้จัดกี่หมวด ตอบ 3 หมวด ข้อที่ 65 การจัดแถวทหารต้อนรับและหมู่ธงเกียรติยศ ในกรณีที่ไม่สามารถจัดกองทหารเกียรติยศได้ ตามระเบียบว่าด้วยการจัดกองทหารเกียรติยศแก่บุคคล เมื่อไปตรวจราชการหรือตรวจเยี่ยมในหน่วยทหารให้จัดสำหรับผู้บังคับบัญชาชั้นยศตั้งแต่ระดับใดขึ้นไป ตอบ ตั้งแต่พลโทขึ้นไป ข้อที่ 66 ธงชัยเฉลิมพลมีกี่ชนิดอะไรบ้าง ตอบ 3 ชนิดคือ 1. ธงชัยเฉลิมพลของทหารบก 2. ธงชัยเฉลิมพลของทหารเรือ และ 3. ธงชัยเฉลิมพลของทหารอากาศ ข้อที่ 67 ธงประจำกองทัพบกมีลักษณะเช่นใด ตอบ รูปสี่เหลี่ยมผืนผ้า กว้าง2ส่วน ยาว3ส่วน พื้นธงสีแดง ตรงกลางของพื้นธงมีรูปเครื่องหมายกองทัพบกเป็นสีเหลือง ข้อที่ 68 ในโอกาสใดทหารไม่ต้องทำความเคารพ ตอบ 1. กำลังเล่นกีฬา 2. เมื่ออยู่ในที่ชุมนุมซึ่งต้องการความสงบ 3. เมื่อเจ็บป่วยอาการสาหัส 4. เมื่อแบกหามของหนัก 5. เมื่อกำลังรับประทานอาหารอยู่ 6. เมื่อมีหน้าที่ต้องประจำในขบวนหรือพิธีใดๆ 7. กำลังขับขี่ยานหรือสัตว์พาหนะ เคลื่อนที่ตามลำพังในที่คับขัน หรือเมื่อกำลังขับยานพาหนะความควบคุม 8. เมื่อควบคุมนักโทษเดินไปนอกเรือนจำหรือโดยสารไปบนยานพาหนะ 9. เมื่อกำลังทำการรักษาพยาบาลตามหน้าที่ ข้อที่ 69 กองรักษาการจะต้องเรียกแถวทำท่าวันทยาวุธ แสดงความเคารพแก่ผู้บังคับบัญชาตั้งแต่ระดับใด ตอบ ระดับชั้นผบ.พันของตนขึ้นไป ข้อที่ 70 กองรักษาการแบ่งเป็นกี่ประเภทอะไรบ้าง ตอบ 2 ประเภท คือ 1. กองรักษาการภายนอก 2. กองรักษาการภายใน ข้อที่ 71 กองรักษาการภายนอกหมายความว่าอย่างไร ตอบ กองรักษาการซึ่งจัดออกไปรักษาการนอกบริเวณที่ตั้งหน่วยทหาร และเรียกนามตามสถานที่หรือตำบลที่ตั้ง ข้อที่ 72 กองรักษาการภายในหมายความว่าอย่างไร ตอบ กองรักษาการซึ่งจัดให้รักษาการภายในบริเวณที่ตั้งของหน่วยทหาร และเรียกนามตามหน่วยทหารนั้น ข้อที่ 73 ผู้ที่ไปร่วมพิธีมอบเครื่องอิสริยาภรณ์ควรแต่งกายแบบใด ตอบ ให้แต่งเครื่องแบบปกติขาวคาดกระบี่ ข้อที่ 74 การปฏิบัติเกี่ยวกับพิธีสงฆ์เนื่องในพระราชพิธี และการประดับเครื่องราชอิสริยาภรณ์นั้น ในกรณีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว หรือสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถทรงจัดธูปเทียนบูชา พระรัตนตรัยพึงปฏิบัติเช่นใด ตอบ ยืนตรงเท่านั้นไม่ประนมมือ ข้อที่ 75 พิธีประกาศเกียรติคุณของผู้รับราชการจนครบเกษียณอายุ ให้ปฏิบัติอย่างไร ตอบ มอบหนังสือประกาศเกียรติคุณ กล่าวคำสดุดี และจัดงานเลี้ยงตามความเหมาะสม